เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ใครมาส่งแกล่ะพัด
เอ่อแม่
แกอยากเป็นเหมือนแม่กับพี่สาวของแกหรือไงพัด
แม่คือผม
พัดแกก็เห็นอยู่ว่าพ่อของแกทำร้ายแม่แค่ไหน
ใช่แม่พูดถูก ฉันก็เจอมาเยอะนะ ผู้ชายอะเกือบยี่สิบคนแล้วมั้ง มาจีบแป๊บๆเดี๋ยวก็หาย หาว่าฉันบ้าอาร์ทอยหาดีๆไม่มีสักคน
ยายพิมพ์พูดถูก แม่ไม่อยากเห็นพวกเราต้องมีชีวิตที่พังๆเพราะผู้ชายอีกแล้ว เข้าใจไหมพัด
แต่ว่าผมกับเขาอะกำลังทำงานกันนะแม่ คือเรากำลังทำงานเป็นโมเดลต้นแบบให้กับเกมอะ
เลิกซะ
ฮะ
มันไม่คุ้มหรอก แม่ไม่อยากให้พัดเสียใจเหมือนแม่ แม่ขอร้อง
ครับแม่